เวลามีคนมาปรึกษาว่า เขามีความเครียดนะ มีความฟุ้งซ่านมาก ทำไงถึงจะหายเครียด ถ้าเขาเป็นคนที่ตั้งใจนะอาตมาก็แนะนำ การเจริญสติ แล้วก็แนะนำวิธีให้เขาไปปฏิบัติ ก็มีหลายคนนะทดลองไปปฏิบัติ พอเจอกันเขาก็บอกว่า มันยังฟุ้งอยู่นะ ยังเครียดอยู่ จะทำยังไงดี อาตมาก็แนะว่าให้เขาใช้วิธีการรู้ซื่อๆนะ ก็คือ มีความคิดอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็อย่าไปตามอย่าไปต้านก็แค่ดูมันเฉยๆ หลายคนก็บอกว่า มันทำยากนะ แล้วก็ถามว่าขอเคล็ดลับวิธีการเจริญสติที่มันได้ผลเร็ว แล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก พูดง่ายคือเขาต้องการทางลัด ทางลัดที่ช่วยให้ใจเนี่ยสงบไม่ฟุ้งซ่าน แค่รู้ซื่อๆยังไม่พอต้องการทางลัดนะที่เร็วกว่านั้นหรือที่ง่ายกว่านั้น อันนี้ธรรมดาธรรมะเนี่ยนะทางลัดที่สุดคืออะไรนะถ้าเรามองว่าธรรมะเนี่ยได้แก่ทานศีลภาวนา ภาวนาเนี่ยหรือการฝึกจิตเนี่ยมันเป็นทางลัดแล้วของการปฏิบัติธรรม และในบรรดาการภาวนาเนี่ยที่เป็นทางลัดของการภาวนาเนี่ยคืออะไรนะ ก็คือการเจริญสติ การเจริญสตินี่เป็นทางลัดของการภาวนาที่พระเจ้าตรัสเป็นทางสายตรงเป็นทางสายเอก และในบรรดาการเจริญสติเนี่ยซึ่งมันเป็นทางลัดของการภาวนาอยู่แล้วนะ การรู้ซื่อๆเนี่ยนะมันเป็นเคล็ดลับนะของการเจริญสติเลยทีเดียว จะไปใช้วิธีอื่นเนี่ยนะ มันอ้อม ยิ่งจะไปพยายามกดข่มความคิดพยายามไปผลักไสนะถ้าไม่ตามก็ต้านความคิดเนี่ยอันนั้นมันอ้อมกว่า แต่ว่าการรู้ซื่อๆเนี่ย โดยมีความรู้สึกตัวเป็นพื้นฐานเนี่ย มันเป็นทางลัดเลยของการเจริญสติเลยทีเดียว แต่แม้กันนั้นนะ หลายคนก็ยังบอกว่าอยากจะได้เคล็ดลับหรือทางลัดยิ่งกว่านี้อีก ทั้งๆที่วิธีการที่ตัวเองปฏิบัติเนี่ยมันก็ลัดอยู่แล้ว แต่ยังไม่พอใจอยากจะลัดกว่านี้อีก เพราะอะไรนะ เพราะรู้สึกว่ามันยาก คนที่สนใจธรรมะหรือว่านักปฏิบัติธรรม หลายคนนะเมื่อได้ทำไปสักระยะหนึ่ง ก็มีคำถามว่าทำยังไงนะจึงจะได้ผลเร็ว ทำยังไงถึงจะหมดทุกข์ไวๆ นี่เป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายคน ยิ่งถ้าเกิดรู้ว่ามีทางลัดก็ยิ่งอยากจะรู้ว่าทางนั้นคือทางอะไร ที่จริงเนี่ยการภาวนาเนี่ยมันก็เป็นทางลัดอยู่แล้วนะ เป็นวิธีการปฏิบัติที่ให้ผลเร็วให้ผลไว เมื่อเทียบกับการปฏิบัติอย่างอื่น เช่นการให้ทานหรือว่าการรักษาศีล การให้ทาน บางคนก็ขยันให้ทานนะ แต่ว่าผลหรืออานิสงส์เนี่ยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจเนี่ย มันน้อยกว่าให้ผลช้ากว่าการภาวนา อย่างในพระไตรปิฎกเนี่ยมีข้อความหนึ่งเนี่ยท่านพูดไว้ชัดเลย การเจริญเมตตาจิตชั่วสูดดมกลิ่นหอม มีผลมากกว่าการสมาทานสิกขาบทหรือการถือศีล รักษาศีล มากกว่าความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็มากกว่าแม้กระทั่งการถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โอ้การถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนี่ก็ถือว่ามีอานิสงส์มากนะ แต่ท่านก็ว่าเนี่ยสู้เจริญเมตตาจิตชั่วสูดดมกลิ่นหอมไม่ได้ ในที่นั้นก็บอกเนี่ยการเจริญอนิจจสัญญาเนี่ยชั่วลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยมีผลมากกว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์ถึง100 รูป มากกว่าการถวายทานแก่พระพุทธเจ้า หรือมากกว่าการถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยซ้ำผลมากกว่าเนี่ยนะก็คงจะหมายถึงผลในการขัดเกลาจิตใจนะ เวลาเราพูดถึงอานิสงส์ของการถวายทานหรือการทำบุญเนี่ยนะ เราก็จะนึกถึงผลที่อำนวยให้เกิดอายุวรรณะสุขะพละหรือว่าลาภยศสุขสรรเสริญ แต่ว่าเรามักจะมองข้ามผลต่อจิตใจนะโดยเฉพาะการขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสแทนที่จะได้ลาภได้ยศได้สุขได้สรรเสริญก็กลายเป็นการลดการละ การเจริญภาวนาเนี่ยเช่นการเจริญเมตตาจิตเนี่ย มันให้ผลมากตรงที่มันช่วยลดช่วยละความโกรธความเกลียดที่เป็นเรื่องสร้างความเศร้าหมองให้กับจิต ที่ว่าการภาวนาเนี่ยให้ผลมากกว่าก็ตรงนี้แหละ มากกว่าการให้ทานก็ตรงที่มันช่วยลดช่วยละ เจริญเมตตาจิตก็ช่วยลดช่วยละความโกรธ ช่วยชำระจิตใจให้หายหม่นหมอง ยิ่งการเจริญอนิจจสัญญาเนี่ยหรือการพิจารณาเห็นถึงความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆไม่ว่ารูปธรรมนามธรรมไม่ว่าอยู่นอกตัวหรือว่าอยู่ในตัวเราเนี่ย ถ้าเจริญอนิจจสัญญาจริงๆเนี่ยมันก็จะช่วยลดช่วยละนะ ละความยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆซึ่งอันนี้มันก็ช่วยลดช่วยละกิเลสด้วย อานิสงส์ของการเจริญเมตตาจิตก็ดีของการเจริญอนิจจสัญญาก็ดีเนี่ย ไอ้ที่มันมากกว่าการถวายทานแม้กระทั่งกับสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ย ก็เพราะตรงนี้แหละ คนจำนวนไม่น้อยพอถวายทานพระสงฆ์โดยเฉพาะพระอรหันต์ บางทีจิตมันเกิดความคิดจะได้จะเอานะ อยากได้โชคอยากได้ลาภหรือหวังจะได้โชคได้ลาภหรือลาภยศสุขสรรเสริญ หวังอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ตรงนี้มันก็ผลต่อจิตใจมันจึงเทียบไม่ได้นะกับการภาวนาไม่ว่าจะเป็นการเจริญเมตตาจิตหรือว่าการเจริญอนิจจสัญญา รวมทั้งการเจริญสติปัฏฐานด้วย วันนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการผลไวๆต้องการทางลัดสู่การพ้นทุกข์เนี่ยนะ มันก็ไม่มีอะไรดีกว่าการมาทำกรรมฐานการมาเจริญภาวนา และไม่มีการเจริญภาวนาอันใดนะที่จะให้ผลในการลดการละกิเลสได้ดีเท่าการเจริญสติปัฏฐาน ภาวนานี่มันก็มีหลายวิธีหลายแบบ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายต่างกันนะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะ การเจริญสติปัฏฐานเนี่ย มันเป็นทางสายตรงเนี่ยสู่การพ้นทุกข์เลยทีเดียว ท่านใช้คำว่าเอกยาโนมัคโคนะ บางท่านก็แปลว่าทางสายเอกแต่ความหมายนั่นคือทางสายตรงนะ ตรงสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อมันเป็นทางสายตรงเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นทางลัด ที่เหลือก็เป็นทางอ้อมนะ หลายคนก็ขอทำบุญให้ทานดีกว่า บางคนก็เนี่ยขยันนะในการถวายทาน บางคนก็ขยันสวดมนต์นะ อันนี้มันก็ช่วยลดช่วยละได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นทางอ้อม แต่ว่ามันอาจจะง่ายสำหรับคนจำนวนมาก จะเห็นเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการทำบุญให้ทาน อย่างมากก็สมาทานศีล ที่มากหน่อยคือสวดมนต์นะ บางลัทธิบางนิกายนี่ท่านให้สวดมนต์นี่เป็นแสนๆเป็นล้านจบเลยเพราะว่ามันง่าย แต่ว่าง่ายไม่ได้แปลว่าให้ผลเร็ว ที่จริงมันกลับเป็นทางอ้อมซะอีกนะ งั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ได้ผลไวเนี่ยนะ มันก็ต้องเจริญสติ เจริญสติปัฏฐาน ว่าเป็นทางสายตรง จะเรียกเป็นทางลัดก็ได้ แต่หลายคนเนี่ยพอเจริญสติไม่รู้เลยนะว่ามันนี่คือทางสายตรงคือทางลัด เพราะฉะนั้นพอมาเจริญสติก็ยังถามอีกนะว่าทำไงถึงจะจิตจะสงบได้ไวๆทำยังไงนะจึงจะมีสติได้เร็วๆนะยังมีทางลัดอีกไหมนะ ทั้งๆที่เจริญสติเนี่ยมันก็เป็นทางลัดอยู่แล้วแต่หลายคนก็ยังไม่พอใจก็ยังอยากจะได้ทางลัดอยากจะได้วิธีการที่มันได้ผลไวๆเร็วๆ อันนี้มันเป็นปัญหาของนักปฏิบัติแล้วนะ ที่จริงมันก็เป็นสิ่งที่เป็นค่านิยมนะของคนในยุคนี้เลยทีเดียว ชอบอะไรที่เร็วๆไวๆนะ งั้นการปล่อยวางความอยากให้เกิดผลไวๆเห็นผลเร็วๆก็ดีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องก็ดี รวมทั้งการจับหลักได้ ที่มันจะช่วยทำให้เกิดผลได้เร็ว หลายคนก็ยังบอกว่าอยากจะได้เคล็ดลับหรือทางลัดยิ่งกว่านี้อีก ทั้งๆที่วิธีการที่ตัวเองปฏิบัติเนี่ยมันก็ลัดอยู่แล้ว แต่ยังไม่พอใจอยากจะลัดกว่านี้อีก เพราะอะไรนะ เพราะรู้สึกว่ามันยากไอ้รู้ซื่อๆเนี่ยมันยาก ที่จริงเนี่ยรู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่ยากเลยนะ มันง่ายกว่าการไปห้ามความคิดหรือว่าไปข่มอารมณ์ด้วยซ้ำพอรู้ซื่อๆเนี่ยมันก็แค่ดูเฉยๆมันไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับความคิดหรืออารมณ์ใดๆที่เกิดขึ้น แค่ดูนะเหมือนกับเราดูสิ่งที่ไหลไปตามกระแสน้ำเนี่ย ไอ้สิ่งที่ไหลไปตามกระแสน้ำเนี่ยมันก็มีทั้งที่สวยงาม อาจจะเป็นปลาที่ว่ายไปตามน้ำ หรืออาจจะเป็นกองขยะ แต่ไม่ว่ามันเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็แค่ดูมันเฉยๆ ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นปลาสวยๆก็ไปจับ หรือถ้าเป็นกอสวะก็พยายามขับสายไล่ส่งมันไม่ใช่ ไอ้ทำอย่างนั้นเหนื่อย แต่ถ้าเราแค่ยืนหรือนั่งดูเนี่ย มันจะเหนื่อยอะไร มันจะยากตรงไหน ถ้ามันจะยากก็เพราะว่า ใจคนเรานี่มันชอบจัดการนะ ทีแรกจะชอบจัดการกับสิ่งภายนอก จัดการกับผู้คน จัดการกับสิ่งแวดล้อม เราถูกฝึกมาให้จัดการกับสิ่งต่างๆมากมาย แต่ว่าเราไม่ได้ฝึกที่จะรู้จักทำใจ ที่แต่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือจัดการสิ่งภายนอก ที่ถูกใจก็เก็บรักษาไว้ที่ไม่ถูกใจก็ผลักออกไป ไอ้นิสัยเนี่ยพอมาปฏิบัติพอมาภาวนาเนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่จะจัดการกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านมันเยอะเหลือเกินนะต้องจัดการนะ กดข่มมัน มันคิดเยอะเหลือเกินก็ต้องพยายามห้ามความคิดนะ มันมีความหงุดหงิดมันมีอารมณ์เข้าไปสู้รบตบมือกับมันเพราะไม่ชอบ นะ นิสัยที่ชอบจัดการกับความคิดและอารมณ์เนี่ย มันทำให้การรู้ซื่อๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากทั้งที่ รู้ซื่อๆนี่มันไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ดูเฉยๆจะเป็นความคิดที่ดีจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีก็แค่ดู เห็นมันมาแล้วก็ไป แทนที่จะเข้าไปผลักไสสู้รบตบมือกับมัน หรือไปประคบประหงมมันถ้าว่าเป็นอารมณ์ที่ดีเป็นความคิดที่ดีไม่ต้องเลย นั่นจะว่าไปรู้ซื่อๆเนี่ยมันก็เป็นเคล็ดลับแล้วก็เป็นทางลัดอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่ลัดไปกว่านนี้ แต่หลายคนเนี่ยยังบอกว่าโอ๊ยขออะไรที่มันลัดกว่านี้นะขอเคล็ดลับที่มันไม่ต้องใช้วิธีรู้ซื่อๆเพราะมันยาก อันที่มันยากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นของใหม่ เป็นของที่มันสวนทางกับความเคยชินเดิมๆของเรา อะไรที่เป็นของใหม่นี่มันยากเสมอนะ สำหรับบางคนเนี่ยขับรถเป็นของง่าย แต่สำหรับอาตมานี่ขับรถเป็นของยาก เพราะไม่เคยขับรถ บางคนนี่ดีดกีตาร์ดีดเปียโนสีไวโอลินเนี่ยเป็นของง่าย แต่สำหรับอาตมาเป็นของยาก เพราะอะไรเพราะไม่เคย ถ้าจะลงมือทำเนี่ยมันก็ยากเสมอ แต่สำหรับเขาที่มันง่ายเพราะว่าเขาได้ทำบ่อยๆเดี๋ยวนี้สำหรับพวกเราเนี่ยนะกอไก่ขอไข่เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะเขียน แต่จำได้ไหมตอนที่เราเป็นนักเรียนอนุบาลโอ้โหกอไก่แต่ละตัวนี่มันเขียนไม่เป็นตัวเลย เดี๋ยวนี้กลายเป็นของง่ายไปแล้ว แต่จะให้เราเนี่ยไปเขียนภาษาจีนเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นเรื่องยากทันที ในขณะที่คนจีนเนี่ยการเขียนอักษรแต่ละตัวนี่มันง่าย เพราะอะไรเพราะเขาทำบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่ายากเนี่ยนะ มันเป็นเพราะเรายังไม่คุ้น และถ้าเกิดว่าต้องการเคล็ดลับนะ เคล็ดลับนั่นคือว่า ทำบ่อยๆนะทำบ่อยๆอันนี้เป็นเคล็ดลับเลย การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะถึงที่สุดแล้วเคล็ดลับอยู่ตรงนี้แหละคือความเพียรพยายาม ที่จริงเนี่ยพูดถึงการรู้ซื่อๆเนี่ยมันก็มีเคล็ดลับเหมือนกันนะ หลวงพ่อเทียนเนี่ยเคยพูดว่าเนี่ย ทำเล่นๆแต่ว่าทำจริงๆถ้าอยากจะฝึกจิตให้มันรู้ซื่อๆได้เร็วนะก็ต้องใช้เคล็ดลับตรงนี้แหละ ทำเล่นๆแต่ว่าทำจริงๆทำเล่นๆคือว่าทำโดยไม่หวังผล ผิดก็ช่างมัน หลายคนเนี่ยเวลาปฏิบัติเนี่ยกลัวผิดนะ อย่าไปกลัวผิดนะการเจริญสติเนี่ย บางคนกลัวว่ากลัวมันจะฟุ้งกลัวจะหลง ไม่ต้องกลัวเลยทำไปเลย หลงบ่อยๆก็ดีนะ มันเป็นบทเรียน มันเป็นคู่ซ้อมให้กับสติ สติเนี่ยเติบโตได้เพราะว่าเจอความหลงบ่อยๆหลงแล้วกลับมารู้นะหรือว่าหลงแล้วก็มารู้ทัน นะ ถ้าไม่กลัวผิดนะ การปฏิบัติมันก็จะเจริญได้รวดเร็ว และที่ไม่กลัวผิดเพราะไม่หวังผลนะ และการที่ทำโดยไม่หวังผลเนี่ย เรียกว่าทำเล่นๆนะ เวลาเราเล่นอะไรก็ตามเนี่ย จะเล่นหมากฮอสเล่นหมากรุกหรือเล่นฟุตบอลเนี่ยถ้าเราทำเล่นๆนะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะ มันกลับสนุกซะอีกนะ ถึงแพ้แต่สนุก แต่ว่าพอจะเอาชนะนี่มันกลายเป็นเครียดไป การเจริญสติเนี่ย รู้ซื่อๆเป็นของยากแต่ว่าถ้าทำเล่นๆเนี่ย มันจะหลงบ้างก็ช่างมัน ไม่พยายามไปควบคุมความคิดไม่พยายามห้ามความคิด ไม่รู้สึกว่าความคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิบัติ มันฟุ้งก็ไม่เป็นไร หลงก็ดีถ้ารู้รู้ว่าหลงรู้ว่าเผลอคิดไป รู้ว่าเผลอหงุดหงิด อย่างนี้แหละนะที่ไม่ทำให้รู้ซื่อๆได้ไว แต่ว่าหลายคนเนี่ยตั้งใจปฏิบัติทำด้วยความอยาก ให้จิตมันสงบไวๆก็เลยพยายามไปคุมความคิดไปห้ามความคิด หลวงปู่ดูลนั่นพูดดีท่านบอกว่าความคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอมันก็ลมหายใจ ไปห้ามมันไม่ได้หรอก อย่าปฏิบัติเพื่อห้ามความคิดนะ การปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มุ่งที่ห้ามความคิดหรือว่าดับความคิด เอาแค่ว่าพอรู้อารมณ์ รู้อารมณ์หมายความว่าพอรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พอรู้อารมณ์แล้วจิตเนี่ยมันคิดนึกปรุงแต่งก็ให้รู้ทัน รู้ทันอะไรรู้ทันความคิดปรุงแต่ง รู้ทันความคิดปรุงแต่ง ท่านบอกว่าเนี่ยอย่าฝันทั้งที่ตื่นนะ ก็คือหลงคิดโดยไม่รู้ตัว คือมันจะเผลอคิดไปก็ให้รู้ให้รู้ทัน มันจะเผลอหงุดหงิดไปก็ให้รู้ทัน อย่าไปห้ามไม่ให้คิด นะอย่าไปมุ่งดับความคิดอย่าไปมุ่งดับอารมณ์ หรือห้ามไม่ให้อารมณ์เกิด มันเกิดก็เป็นเรื่องของมัน หน้าที่ของเราคือรู้ทันมัน แล้วก็รู้เฉยๆ มันก็เป็นหน้าที่ของจิตแล้วที่มันจะคิดจะปรุงจะแต่งนะ เราห้ามไม่ได้แต่หน้าที่ของเราคือรู้ทัน รู้ทันอาการของจิต รู้ทันความเป็นไปของใจ จะทำไม่ได้ต้องยอมให้มันเกิดนะ ยอมให้มันเกิดแล้วก็ รู้ทันทีหลัง จะทำก็ได้มันต้องทำเล่นๆทำเล่นๆแต่ถ้าทำด้วยจุดมุ่งหมายที่จะเอาให้ได้ จะให้สงบเร็วๆเนี่ยนะ มันก็อดไม่ได้ที่จะไปคุมความคิดไปห้ามความคิด สุดท้ายก็เครียดสุดท้ายก็ผิดหวังสุดท้ายก็หงุดหงิด ทำเล่นๆเนี่ยนะเป็นเคล็ดลับเลยนะของการรู้ซื่อๆแต่ทำเล่นๆนี่ต้องทำจริงๆนะ ก็คือทำทั้งวันเลยไปเลย ทำบ่อยๆทำเยอะๆใหม่ๆเนี่ยนะให้เอาปริมาณเข้าว่านะ เอาปริมาณไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาคุณภาพนะ เอาปริมาณไว้ก่อน เมื่อคนเรียนภาษาเนี่ยนะเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ย นะเอาปริมาณไว้ก่อนพูดไว้ก่อนพูดไปก่อน ผิดถูกช่างมัน นะถ้าผิดก็ไปแก้กันทีหลัง อย่าเพิ่งเอาคุณภาพนะเอาปริมาณไว้ก่อน นะคนที่กล้าพูดโดยที่ไม่กลัวผิดเนี่ยเขาจะเรียนภาษาได้เร็ว คนที่ปฏิบัติโดยไม่กลัวหลงนะก็จะมีสติรู้ทันความคิดและอารมณ์ได้ไว ถ้าว่าทำบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงเคล็ดลับเลยนะ รู้ซื่อๆเนี่ย เคล็ดลับยิ่งกว่านั้นคือว่าทำเล่นๆนะแต่ทำจริงๆ